ในหัวข้อของวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะจะเป็นหัวข้อเรื่องการธนาคาร banking ซึ่งครูจะพูดสรุปให้ฟังนะคะนะ ในหนังสือไม่รู้ว่ามันมีน้ำเนื้อเยอะแค่ไหนนะคะแต่ครูจะเอาเนื้อเนื้อมาพูดนะคะ นะก็ ไม่ยากเท่าไหร่เรื่องนี้ไม่ยากนะโอเค นะก็พูดเรื่องเกี่ยวกับจริงๆแล้วหมวดหัวข้อชื่อการธนาคารแต่จริงๆแล้วอธิบายพูดเรื่องเกี่ยวกับสถาบันทางการเงินนะครับ <coughs> อ่ะครูทำเป็นชาร์ตให้ดูบอกสถาบันทางการเงินเนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภทประเภทที่หนึ่งก็เรียกว่าสถาบันทางการเงินชนิดที่เป็นธนาคารหรือแบบที่เป็นแบงก์ กับสถาบันทางการเงินชนิดที่สองเรียกว่าสถาบันทางการเงินชนิดที่มิใช่ธนาคาร เขาใช้ชื่อแบบนี้เลยนะเพราะฉะนั้นเวลาแบ่งประเภทเนี่ยเขาบอกว่าสถาบันการเงินมีสองแบบ financial institution เนี่ยคือหนึ่ง แบงก์แบบที่สอง non bank นะคะ นะแบบที่เป็นธนาคารก็มี จริงๆต้องมีสามในนี้มีแค่ในตำราเราหรือไงจะมีแค่สองจริงๆมีแบบที่หนึ่งเรียกว่าธนาคารกลาง แบบที่สองเรียกว่าธนาคารพาณิชย์ แล้วก็แบบที่สามเรียกว่าในแบบที่สามนี่กูไม่ได้ใส่ไปในชาร์ตนะครับแต่เดี๋ยวจะแยกออกมา เขาเรียกว่าธนาคารซึ่งมีวัตถุประสงค์พิเศษ นะครับมีวัตถุประสงค์พิเศษ นะคือมันมีจริงๆแล้วตัวมันเองมีลักษณะคล้ายเป็นธนาคารพาณิชย์แต่มันมีฟังก์ชันเสริมอย่างอื่นด้วย ก็ต้องรู้จักไว้นะครับ นะ โอเคป่ะนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมสถาบันการเงินแบ่งเป็นสองชนิดใหญ่ๆนะครับ นะแบบที่เป็นแบงก์และ non bank อ่ะทีนี้เรามาทำความรู้จักกับแบงก์ก่อนธนาคารว่าธนาคารเนี่ยมี หลายแบบนะฮะแบบที่หนึ่งเลยก็คือธนาคารกลาง เนาะธนาคารกลางจริงๆคืออะไรธนาคารกลางจริงๆก็คือ ธนาคารที่เป็นหัวหน้าเป็นบอสของธนาคารอื่นๆนะครับเขาบอกประเทศทุกประเทศอย่างน้อยจะต้องมีธนาคารกลางหนึ่งธนาคาร ธนาคารกลางเนี่ยทำหน้าที่เป็น ผู้ควบคุมธนาคารอื่นๆ เป็นนายธนาคารของธนาคารอื่นๆอีกทีหนึ่ง นะครับและ ยังมีฟังก์ชันพิเศษส่วนใหญ่ก็คือเป็นผู้ควบคุมนโยบายการเงินของประเทศ อย่างธนาคารกลางของประเทศไทย เราเรียกว่าธนาคารแห่งประเทศไทย ใช่ไหมฮะโอเคป่ะทีนี้ ธนาคารกลางเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้าง นะหลักๆก็สิบอย่างนี้ โอเคป่ะเร็วไปป่ะดูทีละครึ่งหนึ่งก็ได้ หน้าที่แรก ออกธนบัตร นะฮะหน้าที่ที่สองเป็นนายธนาคารของธนาคารพาณิชย์ คือธนาคารพาณิชย์ทั้งหลายเนี่ยขึ้นตรงต่อธนาคารแห่งประเทศไทย เพราะฉะนั้นจะเปิดธนาคารฮัลโหลจะเปิดธนาคารพาณิชย์ได้เนี่ยต้อง มาขึ้นทะเบียนกับธนาคารแห่งประเทศไทย นะครับโอเคป่ะสามารถควบคุมตรวจสอบบัญชีของธนาคารพาณิชย์ทั้งหลาย นะครับสี่ ควบคุมอัตราอัตราแลกเปลี่ยนเงินตรา นะเป็นคนกำหนดอัตราแลกเปลี่ยน นะครับ ห้าควบคุมอัตราดอกเบี้ยนะเป็นคนควบคุมนโยบายการเงิน นะครับ อ่ะหก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็ตามนี้รักษาทุนสำรองกำหนดนโยบายด้านการเงินเป็นผู้ให้กู้ยืมเงินแหล่งสุดท้าย นะคะก็คือว่าเป็นผู้ให้กู้ยืมเงินแก่ธนาคารพาณิชย์ และ รัฐบาลกลาง นะคือยืมใครไม่ได้แล้วเนี่ย ธนาคารเนี่ยจริงๆแล้วเขายืมกันเองได้ นะฮะแล้วก็ยืมถ้ายืมใครไม่ได้แล้วเนี่ยมายืมที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ รัฐบาลก็เหมือนกันนะรัฐบาลเนี่ยถ้าจำเป็นจริงๆออกพันธบัตรไม่ได้หรือมีปัญหาเรื่องการเงินต้องใช้เงินฉุกเฉิน หันหน้าไปหาใครไม่ได้เรื่องเงินเนี่ยนะฮะ ธนาคารแห่งประเทศไทยก็เป็นแหล่งกู้ยืมเงินให้เลือกได้เหมือนกัน เป็นคนควบคุมการออกพันธบัตรรัฐบาลตามคำสั่งของรัฐบาล แล้วก็ จัดระบบการหักบัญชีระหว่างธนาคารคือดูแลเรื่อง การยืมเงินกันระหว่างธนาคารแล้วก็หักบัญชีกันไปมาอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคป่ะดูแลเรื่องดุลการชำระเงินระหว่างธนาคาร มันธนาคารไหนติดเงินกันอะไรยังไงเนี่ยนะฮะธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นคนควบคุม นะเป็นคนหักบัญชีระหว่างกัน เรื่องนี้ถ้าเอาไปออกข้อสอบก็ออกว่า ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่หน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทย โอเคป่ะ แล้วก็ให้ตัวเลือกหลอกมา โอเคไหมงั้นธนาคารแห่งประเทศไทยมีหน้าที่หลักๆสิบข้อนี้ โอเค ทันไหมไม่ทันย้อนกลับไปอีกทีกรุณาทันหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้เราอยู่ในห้องสอนสดนะครับเรากำลังอัดคลิปอยู่นะฮะ นะแล้วก็อยากคุยด้วยถัดไปค่ะธนาคารพาณิชย์อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ธนาคารพาณิชย์เป็นธนาคารที่เปิดให้บริการแก่ประชาชนทั่วไปในเรื่องการเงินจริงๆแล้วแรกเริ่มเดิมทีดั้งเดิมทีเนี่ยก็ให้บริการเกี่ยวเรื่องให้ฝากให้ถอนใช่ป่ะแล้วก็เอาเงินที่คนมาฝากเนี่ยถ้าเขาไม่ได้ถอนไปฝากไว้ระยะยาวก็เอาเงินตรงนั้นไปให้คนอื่นทำไม กู้ยืมเป็นการให้สินเชื่อจริงนี่คือหน้าที่หลักๆของรัฐเอ่อของธนาคารพาณิชย์ แล้วก็เป็นวิธีการทำกำไรแต่ดั้งแต่เดิมของธนาคารพาณิชย์นะฮะธนาคารพาณิชย์เนี่ยดั้งเดิมคือคนเอาเงินมาฝากไว้ด้วยความไว้วางใจ เงินที่ฝากไว้ตรงนั้นเนี่ยเอาไปปล่อยกู้ให้กับคนอื่น ปล่อยกู้แล้วเก็บดอกเบี้ยใช่ไหมดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยมันต้องสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝาก นะส่วนต่างระหว่างดอกเบี้ยเงินกู้กับดอกเบี้ยเงินฝากคือกำไรของธนาคารพาณิชย์ถูกไหม ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนี่คือหน้าที่ธนาคารดั้งเดิมวิธีการหากำไรของธนาคารดั้งเดิมนะคะแต่ปัจจุบันธนาคารฟังก์ชันอย่างอื่นได้ด้วย ใช่ไหมธนาคารยังฟังก์ชันเรื่องการทำไมให้บัตรเครดิตใช่ป่ะเป็นตัวกลางให้บัตรเครดิต นะเป็นคนให้บริการอื่นๆเช่น บริการการโอนเงินใช่ป่ะสมัยก่อนการโอนเงินก็ไม่ได้ทำผ่านธนาคารทำทำผ่านบริษัทโอนเงินต่างหากอะไรอย่างเงี้ยนะหรือการชำระค่าธรรมเนียมนะต่างๆใช่ป่ะปัจจุบันเราไปธนาคารทำธุรกรรมทางการเงินได้เกือบทุกประเภทจ่ายค่าเรียนพิเศษจ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นธนาคารก็ฟังก์ชันไปแลกเปลี่ยนเงินตราที่ธนาคารอย่างเงี้ยเป็นต้นซื้อประกันนะเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งธนาคารเนี่ยฟังก์ชันซื้อประกันได้นะขายประกันด้วยเป็นหน่วยลงทุนด้วยนะเป็นโบรกเกอร์ด้วยนะสามารถไปซื้อกองทุนต่างๆอะไรเงี้ยได้นะครับมันธนาคารก็ฟังก์ชันหลากหลายมากขึ้นนะเพื่อเพื่อให้อยู่รอดเพราะลำพังปล่อยสินเชื่ออย่างเดียวก็กำไรไม่มากนะครับนะกำไรจากค่าธรรมเนียมจากการขายประกันเนี่ยก็มีมูลค่าสูงอยู่นะครับนะนี่คือธนาคารพาณิชย์นะฮะทีนี้ มันจะมีธนาคารพิเศษด้วยจริงธนาคารพิเศษเนี่ยก็มีชื่อเรียกว่าธนาคารซึ่งมีวัตถุประสงค์พิเศษ นะครับธนาคารพวกนี้เนี่ย ถูกก่อตั้งขึ้นมา โดยมีจุดมุ่งหวังว่า นะฮะจะมีวัตถุประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นมาเพื่อเพื่อเป็นการเฉพาะเช่นธนาคารออมสิน อย่างธนาคารออมสินเนี่ยตั้งสมัยรัชกาลที่หกนะครับ นะมีฟังก์ชันพิเศษก็คือว่าจริงๆเป็นธนาคารพาณิชย์ ให้คนมาฝากเงินมาถอนเงินได้แล้วก็ให้กู้เงินอย่างเงี้ยแหละก็เป็นธนาคารพาณิชย์ทั่วไปแต่มันมีวัตถุประสงค์พิเศษเป็น hidden agenda อยู่ นะฮะก็คือว่าจริงธนาคารนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อให้คน ให้คนไทยคนสยามสมัยรัชกาลที่หกเนี่ยมาฝากเงิน เพื่อเป็นทุนสำรองให้รัฐบาลเอาไปใช้พัฒนาประเทศ นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเอาเงินมาฝากธนาคารออมสินเนี่ยแล้วไม่ถอนไป แล้วไม่มีใครมากู้ไปนะฝากตะทิ้งไว้รัฐบาลสามารถดึงเงินจากธนาคารออมสินเนี่ยไปใช้ในกิจการของรัฐได้เพราะธนาคารออมสินนี่เป็นธนาคารของรัฐ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นธนาคารที่รัฐถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะนะ เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ตอนแรกเริ่มเดิมทีที่ตั้งขึ้นมาธนาคารออมสินเนี่ยเป็นธนาคารที่รัฐมุ่งหวังระดมเงินฝากจากประชาชนเพื่อนำไปใช้ในกิจการของรัฐนะคะนะก็เป็นหนึ่งในธนาคารเก่าแก่รัฐถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ธกสเนี่ยต้องรู้ชื่อเต็มนะฮะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร นะตั้งขึ้นมาก็โดยวัตถุประสงค์ตอบสนองนโยบายรัฐในเรื่องของการ ปล่อยสินเชื่อนะคะให้แก่เกษตรกร นะคะหรือไม่ก็ปล่อยสินเชื่อให้กับกลุ่มสหกรณ์การเกษตรเพื่อให้เกษตรกรนั้นมีเงินทุนหมุนเวียนในการเอาไปซื้ออุปกรณ์ซื้อวัตถุดิบทางการเกษตรในการเพาะปลูก เป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะครับเพราะเกษตรกรเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนมีเงินอะไรมากมายนี่คือความพยายามของรัฐในการที่จะตั้งธนาคารขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร นะฮะ โอเคเนาะธอสรู้ชื่อรู้ชื่อเต็มไหมธอสย่อมาจากอะไรลูก ธนาคารอาคารสงเคราะห์เหมือนกันก็เป็นธนาคารของรัฐตั้งขึ้นมาโดยวัตถุประสงค์พิเศษคือเอาเงินของรัฐมาตั้งให้กับธอส แล้วก็ให้ให้ให้ประชาชนถูกไหมคะนะเข้ามาขอกู้ยืมเงินเพื่อนำไปซื้อบ้านสร้างบ้าน โอเคไหมนะก็อันนี้ก็เรื่องเป็นเรื่องของการสนับสนุนประชาชนเหมือนกันนะให้มี welfare นะคะให้มีสวัสดิสวัสดิเขาเรียกว่าอะไรวะมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่เนาะมีบ้านเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยก็เป็นธนาคารของรัฐที่สนับสนุนเรื่องนี้ นะคะถัดไป Exim Bank นะ รู้ชื่อจริงไหม เออธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้านะฮะก็ตั้งขึ้นมาในช่วงที่รัฐบาลเนี่ยมองเห็นว่า รัฐบาลจำเป็นต้องสนับสนุนให้เกิดธุรกิจในประเทศที่เน้นการส่งออกและนำเข้า รัฐบาลก็บอกว่าตอนนี้มีวิสาหกิจคือมีธุรกิจจำนวนหนึ่งตั้งขึ้นมาเพื่อทำธุรกิจส่งออกและนำเข้าซึ่งรัฐบาลต้องการจะสนับสนุนคนกลุ่มนี้ นะคะนะก็เลยตั้ง ตั้งธนาคารตัวนี้ขึ้นมาจุดประสงค์ก็เช่นกันเพื่อให้กู้ยืมแก่ธุรกิจที่ทำในเรื่องของการส่งออกและนำเข้า นะคะเพราะฉะนั้นใครทำธุรกิจเกี่ยวกับส่งออกและนำเข้ามายืมเงินจาก Exim Bank นะคะ นะ ในในในช่วงไล่เลี่ยกัน ก็ตั้ง เอส เอ็ม อี Bank นะคะธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย นะ สมัยก่อนคำว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยคือคำที่ใช้เรียกคำว่า Startup ในปัจจุบันคือธุรกิจขนาดที่เพิ่งขนาดขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลางที่เพิ่งเปิดตัวขึ้นมานะเป็นวิสาหกิจชุมชนหรือไม่ชุมชนก็แล้วแต่อะไรเงี้ยนะแต่เป็นธุรกิจขนาดไม่ใหญ่เงินทุนไม่มาก นะครับเกิดขึ้นมาในยุค ที่เศรษฐกิจบูมบูมนะคะ ยุคช่วงทักษิณอะไรเงี้ยนะคะนะ ซึ่ง ในสมัยนั้นเนี่ยก็ เกิดไอเดียจากรัฐบาลว่าประเทศมันจะเจริญได้ถ้า ประชาชนเนี่ยนะฮะรู้จักทำธุรกิจเป็นของตัวเองเพราะว่ามันจะทำให้เกิดการลงทุนเกิดการไหลเวียนของเงินเกิดการจ้างงาน นะเกิดการผลิต จี ดี พี เติบโตไม่ได้เป็นลูกจ้างเขาอย่างเดียวอะไรเงี้ยไม่ได้พึ่งพาทุนจากต่างชาติมาลงทุนเปิดบริษัทแต่คนไทยรู้จักเปิดบริษัทของตัวเองแล้วถ้ามัน work เนี่ยมันก็สามารถที่จะขยายจากบริษัทขนาดเล็กไปเป็นขนาดกลางอะไรเงี้ยหรือจากขนาดกลางไปเป็นขนาดใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าธุรกิจไหน work ดูท่าแล้วทำท่าจะรุ่งนะคะอยากได้เงินทุนเอาไปต่อยอดนะฮะทำให้ธุรกิจตัวเองเติบโตนะคะนะไปกู้จากธนาคารพาณิชย์ทั่วไปเนี่ยบางทีกู้ยากอะนะฮะโอเคป่ะต้องมีหลักทรัพย์ไปค้ำประกันหรืออะไรเงี้ย เอส เอ็ม อี Bank ตั้งขึ้นมาเพื่อให้ธุรกิจเนี่ยมากู้ยืมได้นะฮะโดยที่บางทีไม่ต้องมีหลักทรัพย์ไปค้ำประกันนะฮะโอเคป่ะ เนาะไม่ต้องเอาบ้านเอาอาคารอะไรไปค้ำประกันก็ว่าไป นะครับ เอส เอ็ม อี Bank ถัดไปก็มีอีกธนาคารหนึ่งคือธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย นะฮะหรือ iBank ก็ตั้งขึ้นมาโดยวัตถุประสงค์ว่านะคะจะต้องให้บริการทางการเงินแก่ ชาวมุสลิมนะคะโดยที่ไม่ผิดหลักศาสนาอิสลาม นะครับเพราะหลักศาสนาอิสลามเนี่ยจะมีข้อห้ามเรื่องเกี่ยวกับการเก็บดอกเบี้ยอยู่ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยธนาคารนี้ก็จะไม่มีการเก็บดอกเบี้ย ไม่มีการเก็บดอกเบี้ยนะฮะแผงไม่ใช้คำอื่นแทนแทนคำว่าดอกเบี้ยค่ะ โอเคไหมคะก็เป็นธนาคารอิสลามก็ก็ก็ถือว่าเป็นธนาคารมีวัตถุประสงค์พิเศษเหมือนกันนะคะ โอเคป่ะ เนาะ ถัดไป สถาบันทางการเงินชนิดอื่นนี่ก็รู้ไว้หน่อย นะครับว่านอกจากธนาคารแล้วจริงๆเนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยนะครับ เรายัง พึ่งพาอาศัยองค์กรเหล่านี้นะครับในเรื่องการ ให้บริการทางการเงินอยู่ นะครับเช่น บริษัทประกันภัย เขาเป็นเป็นสถาบันการเงินนะครับเพราะว่าบริษัทประกันภัยนั้น จริงแล้วทำหน้าที่คล้ายๆผู้ระดมเงินออม เนาะผู้ระดมเงินฝากนะครับเพราะจริงๆแล้วการที่เราจ่ายเงินเป็นเบี้ยประกันทุกๆปีให้กับเขา นะครับ มันก็เหมือนเอาเงินโดยเฉพาะถ้าเป็น กรมธรรม์ประกันภัยชนิดที่มีปันผลหรือชนิดที่ให้คืนเงินอย่างเงี้ยจริงแล้วเราจ่ายเข้าไปเนี่ยเหมือนการฝากเงินนะฮะจนครบกำหนดอายุกรมธรรม์บางทีเขาก็ให้เงินคืนกลับนะครับพร้อมกับดอกเบี้ย นะฮะในระหว่างช่วงอายุกรมธรรม์บางทีมีการจ่ายเงินปันผล ระหว่างระหว่างระหว่างช่วงอายุเงี้ยคล้ายๆการเก็บเงินออมไว้ นะเพียงแต่ว่าผลประโยชน์ที่แท้จริงของการออมเงินในลักษณะรูปแบบของการซื้อกรมธรรม์เนี่ย พวกแกทำประกันกันป่าวะเคยทำประกันป่ะ เนาะอย่างครูทำประกันก็คือว่าจ่ายเดือนละไม่ใช่จ่ายปีละสามหมื่นกว่าเงี้ย จ่ายไปเลยตามกำหนดนะ จ่ายตอนเด็กๆครูทำมันหมดไปแล้วตัวหนึ่งเขาเขาให้จ่ายยี่สิบปีนะ จ่ายจ่ายเดือนละเอ่อปีปีละสามหมื่นกว่ายี่สิบปีก็เป็นเงินเท่าไหร่ หกหกแสนกว่าหกแสนกว่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นในในระหว่างเนี้ยนะทุกๆปีเขาจ่ายเงินปันผลคืนนิดหน่อยเพราะว่าจริงๆมันเหมือนเงินออมนะเหมือนเงินออม ครบยี่สิบปีเขาคืนเงินหกแสนกว่านี้กลับมา โอเคป่ะนะแล้วให้ดอกเบี้ยแต่ให้น้อยดอกเบี้ยเขาให้ไม่เยอะฝากธนาคารจะต้องได้ถ้าเอาเงินหกแสนไปฝากธนาคารต้องได้ต้องได้ดอกเบี้ยเยอะกว่านี้แต่เขาให้ดอกเบี้ยนิดเดียวแต่เขาก็ให้คืนทั้งหกแสนเลยโอเคป่ะ ถามว่าแล้วระหว่างนี้คือแต่แต่มันต่างจากธนาคารนะเพราะธนาคารเราฝากเนี่ยเรามุ่งหวังอะไรให้เขาเก็บเงินให้กับเราแล้วเราได้ดอกเบี้ยใช่ไหม ดอกเบี้ยจะเยอะหน่อยธนาคาร โอเคป่ะอาจจะเยอะไม่มากหรอกปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าฝากฝากประจำอะไรเงี้ยนะแต่ผลประโยชน์จากการออมเงินกับบริษัทประกันคือ ระหว่างที่เราออมเงินกับเขายี่สิบปีเนี่ย โอเคป่ะก่อนจะหมดอายุกรมธรรม์ยี่สิบปีถ้าเราเจ็บป่วยเราเข้าโรงพยาบาลเขาทำไมเขาจ่ายให้ใช่ป่ะถูกไหมเขาจะมีสัญญาเรื่องเกี่ยวกับการคุ้มครองถ้าเราในยี่สิบปีนี้เกิดตายหาขึ้นมานะฮะเขาก็จ่ายเงินจ่ายเงินก้อนให้อะไรเงี้ยนะฮะเป็นเงินก้อนกรมธรรม์ประกันภัยอะไรก็ว่าไปนะเพราะฉะนั้นผลประโยชน์ของการซื้อกรมธรรม์เนี่ยไม่ได้ไม่ได้อยู่ในรูปดอกเบี้ยดอกเบี้ยให้น้อยแต่อยู่ในรูปของการคุ้มครอง ใช่ไหมในการคุ้มครองชีวิตคุ้มครองสุขภาพอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยนะครับ นี่นี่นี่ไมค์ยังใช้ได้อยู่หรือเสียงสดวะอันนี้เสียงไมค์ปะ ฮัลโหลฮัลโหลโอ้ โรงโรงรับจำนำก็เป็นสถาบันทางการเงินใช่ไหมเออฮะเพราะว่าเป็นสถาบันทางการเงินที่ให้ทำอะไร ให้กู้ใช่ป่ะไม่มีเงินก็ไปกู้เงินจากโรงรับจำนำเพียงแต่โรงรับจำนำมีเงื่อนไขว่าจะกู้ได้ก็ต่อเมื่อทำไม ต้องเอาสังหาริมทรัพย์มาทำไมมาค้ำประกันไว้ใช่ป่ะ ถูกป่ะก็คือต้องเอาของไปแลกของไปค้ำไม่ใช่ของไปแลกใช่ไหมเพราะฉะนั้นอยากกู้เงินเขาเท่าไหร่แล้วก็หาของที่มีมูลค่าหน่อยไปค้ำไว้เขาก็ตีมูลค่าให้แล้วเขาก็ให้เราทำไมให้เรากู้มา เนาะแล้วก็กำหนดอายุสัญญาว่ากี่วันอยู่ต้องมาเอาเงินมาคืนถ้าอยู่เอาเงินมาคืนได้ตามที่กำหนด ของที่ตัวเองเอามาค้ำประกันก็ได้คืนใช่ไหม นะจริงๆมันก็เป็นเรื่องของการกู้ยืมเงินนะครับ สหกรณ์การเกษตรก็รวมกลุ่มกันให้กู้ยืมเงินได้เอาไปซื้ออุปกรณ์ในระหว่างกลุ่มเกษตรกรด้วยกันสหกรณ์ออมทรัพย์ สหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยลักษณะคล้ายๆอะไรจำได้ไหม ลักษณะคล้ายแบงก์เลย นะแต่ทำไม แต่ให้บริการเฉพาะบุคคลที่อยู่ในสังกัดใช่ไหมผมเคยยกตัวอย่างสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬา นะครับสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาเนี่ย เปิดบัญชีฝากเงินได้ถอนเงินได้ นะคะกู้ยืมเงินจากสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาได้ โอเคป่ะกู้ได้เลยกู้ง่ายด้วย นะคะพวกเพราะเขาถือว่าเป็นคนคนกันเองนึกออกไหมคนกันเองกู้ง่าย นะคะแล้วดอกเบี้ยต่ำกว่ากู้ธนาคารกู้ง่ายกว่าอนุมัติเร็ว นะคะโอเคป่ะหรืออย่างพวกข้าราชการครูมีสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนะครูจะกู้ง่ายนะคะครูเลยเป็นหนี้กันเยอะนะคะเพราะกู้ง่ายเขาถือว่าเป็นคนกันเองหนีไม่ได้หรอกยังไงมึงก็หนีกูไม่พ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่ามึงเป็นข้าราชการครูโรงเรียนเตรียมถ้าวันหนึ่งมึงเบี้ยวกูก็ไปกูก็ไปหักเงินเดือนมึงได้โดยตรงจากที่โรงเรียนเลยอะไรเงี้ยนะคงไม่มีคนเบี้ยวขนาดที่ว่าเบี้ยวแล้วหนีออกจากข้าราชการครูไปทำไปทำมาค้าขายไปขายข้าวแกงแทนอย่างนั้นเขาเขาเขาเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นทางที่ดีกู้เยอะๆนะคะแล้วก็หนีไปอยู่กัมพูชาเลยนะคะ <laughs> เรียบร้อยนะคะไม่ต้องเป็นละครูนะรำคาญนะคะนะบริษัทเครดิตฟองซิเอเคยได้ยินปะ เป็นบริษัท เป็นชื่อชนิดของบริษัทที่ฟังก์ชันคล้ายๆกับธนาคารอาคารสงเคราะห์ <coughs> โอเคไหมก็คือว่าทำอะไร ก็คือให้กู้ยืมเงิน กรณีที่ต้องการจะสร้างหรือซื้อบ้านนะคะ โอเคไหม นะ ตลาดหลักทรัพย์เป็นสถาบันการเงินนะระดมเงินทุน ตลาดหลักทรัพย์นี่คือระดมเงินทุนจากนักลงทุนทั่วประเทศเลยแล้ว ใส่เข้าไปในบริษัทมหาชนต่างๆที่เราต้องการจะไปลงทุนให้กับเขา ใช่ปะมีการไหลเวียนของเงินเข้าไปยังบริษัทมหาชนนะฮะที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ นะคะแล้วก็บริษัทเงินทุนต่างๆบริษัทเงินทุนนี่คือพวก finance อย่างเงี้ยเป็นต้น เนาะ นะ พวกบริษัทเงินทุนที่เอ่อให้เรากู้ยืมเพื่อไปซื้อรถ นะฮะซื้อมอเตอร์ไซค์อะไรก็ว่าไปรวมถึงบริษัทเงินทุนชนิดที่เป็นบริษัทจัดการกองทุนน่ะพวก hedge fund น่ะนะครับนะระดมทุนจากคนทั่วไป แล้วเอาไปลงทุนในในหน่วยลงทุนแทนตัวเรา กูไม่มีความรู้เรื่องการลงทุนแต่กูมีเงินเก็บกูมีอยู่ห้าร้อยล้าน เนาะแต่ลงโอ้โหเยอะไหม ยกตัวอย่างตัวอย่างนะ <laughs> มีจริงไหมถ้าฉันมีจริงฉันไม่มาสอนหนังสือหรอกจะบ้าฉันเกษียณอยู่บ้านไปแล้วนะเออแต่ก็เป็นความฝันนะครับสมมติมีห้าร้อยนะครับห้าร้อยล้าน แต่ฉันลงทุนไม่เป็นเพราะห้าร้อยล้านเนี่ยฉันถูกหวยมานะคะทำไงดีอยากให้เงินมันงอกเงย โดยที่ไม่เอาไปฝากธนาคารมันดูมันดูอ่อนดอยอ่ะนึกออกไหมเออได้ดอกเบี้ยน้อยอ่ะแต่เรื่องจริงคือห้าร้อยล้านเนี่ยแกฝากได้แค่ปีละเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้วเนาะ ปีละเปอร์เซ็นต์ก็ได้ปีละเท่าไหร่ห้าล้านห้าล้านตกใช้เดือนละเท่าไหร่วะ สามสี่แสนเนาะใช่ไหมใช้เดือนละสามสี่แสนพอไหม แต่ถ้าแกมีห้าร้อยล้านจริงสามสี่แสนอาจจะไม่พอก็ได้นะใช่ป่ะเนาะโอเคแต่แต่ถ้าฉันใช้ใช้พอนะโอเคป่ะเนาะมีห้าร้อยล้านก็พอละนะฮะกินนี่คือกินแค่ดอกเบี้ยนะเงินต้นไม่ยุบเลยนะเงินต้นไม่ยุบเลยนะตลอดทั้งชีวิตของเราใช้ได้สามสี่แสนก็นี่เรากำลังละเมออยู่เนี่ยวันหนึ่งวันหนึ่งใช้ได้ตั้งหมื่นหนึ่งฮะใช้ได้วันละหมื่นใช้ได้วันละหมื่นนะคะก็พาเพื่อนไปเลี้ยงบุฟเฟ่ทุกวันเลยอย่างเงี้ยเอออย่างงี้นะคะเพราะฉะนั้น เอออย่างเงี้ยคือ hedge fund คือพวกประเภทที่ครูมีเงินแต่ครูอยากได้อยากให้มันงอกเงยแต่ครูไม่อยากฝากธนาคารอยากให้มันงอกเงยเยอะๆอยากได้งอกเงยปีละสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ อย่างเงี้ยครูก็เอาไปใส่ไว้ในไหนบริษัทเงินทุน hedge fund เขาจะมีผู้จัดการกองทุนผู้จัดการเงินทุนให้กับเรา โอเคป่ะ เขาก็เอาไปลงทุนให้กับเรา เราไม่ต้องทำอะไรเลยเราอยู่เฉยๆเราให้ความไว้วางใจเขาเขามีหน้าที่เลือกลงทุนให้กับเราเขาจะไปซื้อกองทุนซื้อหุ้นซื้อตราสารหนี้ซื้อพันธบัตรทำอะไรก็ได้ โอเคป่ะปีหนึ่งห้าร้อยล้านเขาอาจจะทำกำไรได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆก็ได้ นะฮะ ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ เขาได้ปีละห้าสิบล้านอย่างเงี้ยเขาก็หักดอกเขาก็หักส่วนที่เป็นค่าธรรมเนียมของเขาไปแล้วที่เหลือเราก็เราก็ได้นะครับนะโอเคป่ะ something like that นะฮะเป็นบริษัทเงินทุนนะลงทุนแทนตัวเรา นะคะโอเคก็ประมาณนี้นี่คือสถาบันการเงินอื่นๆที่มิใช่ธนาคารนะฮะ ข้อสอบเคยออกโคตรง่ายเลยแต่เด็กอาจจะหลงถามว่าข้อใดต่อไปนี้ต่างจากพวก แล้วก็ให้ชื่อกอไก่ธนาคารอย่างนี้นะคอควายงองูอะไรเงี้ย วิธีการดูคือถ้าทุกข้อเป็นธนาคารหมดมีข้อหนึ่งไม่ใช่ธนาคารก็ตอบข้อนั้นแหละ นะอันนี้อันดับแรกเลยนะเพราะว่าอย่าลืมว่าสถาบันทางการเงินแบ่งเป็นสองกลุ่มไงกลุ่มที่เป็นธนาคารกับกลุ่มที่มิใช่ธนาคารก่อนโอเคป่ะแต่ถ้าทุกข้อเป็นธนาคารหมด โอเคป่ะก็ต้องแยก สามข้ออาจจะเป็นธนาคารที่มีวัตถุประสงค์พิเศษอีกข้อหนึ่งอาจจะเป็นแค่ธนาคารทั่วไป หรืออาจจะกลับกันโอเคป่ะสามข้อเป็นธนาคารทั่วไปแต่มีข้อหนึ่งเป็นธนาคารที่เป็นวัตถุประสงค์พิเศษข้อนั้นก็จะต่างจากพวกอะไรเงี้ย something like that โอเคไหม นะคะจบค่ะนะคะ อ้าวจบไปหนึ่งคลิปค่ะวันนี้นะคะ เอาละค่ะขอหยุดขอหยุดพอสก่อน